และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
Hi, I'm Chucky, your friend till the end.
I'm Jackie your face till the end มันเห็นผมแล้วนะ ถ้ามันตาไม่ถ้ามันตาดีๆหน่อยนะ โหมดใหม่สุ่ม perk โหมดไหนอีกไอสัตว์ ผมชอบเวลามัน ซอยมากเลยอ่ะ มันดูซอยไวมากเลย ไม่ใช่ มันเป็นกิจกรรม มันเป็นกิจกรรมครบรอบเฉยๆไม่ไม่สุ่มไม่สุ่มไม่สุ่ม ก็เนี่ยที่กูใส่ที่กูเล่นอยู่เนี่ยก็ไม่ได้สุ่มก็ใส่ perk ตามที่แบบเอาไอ้สัตว์ balance เหรอ สเต็ปไม้ดูดไกลไปหน่อยนะ
You're mine, asshole.
อะไร โหของอยู่บนนั้นสามอันเลยวะ ของมันก็ต้องตก ของมึงก็ต้องตกอยู่ตรงแถวแถวนี้ แหละแหละแหละ เครื่องบน เฮ้ยเฮียไม่ขึ้นว่ะ มีอย่างอื่นไหมมีกดและสตันการสตันได้แต่ว่าไม่ดี
Ever wonder what it's all for? Playtime's over.
เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ได้เล่นหรอ มีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ผีอ่ะ มาวันเดียว ใช่ใช่ใช่ปีที่แล้วมีปีนี้ไม่มีนะปีนี้ไม่มีปีนี้ไม่มี ไอจีรับเหรอ ไอจีรับไม่มี ไอจีรับอะไรน้องทรายฮัลโหล พังไม้นี่แม่งโคตรสุด the best ไอจีหลุมก็ไม่มี สวัสดีครับน้องเยลลี่เหมียวสวัสดีครับ ไม่ได้มา stream สองวัน คิดถึงกันไหม โอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่ามันจะไปตรงนี้ตรงนี้มันจะมีคนมาเล่นจริงๆเหรอวะมันแตกนะเว้ยเพื่อน เนี่ยกูบอกแล้ว
I don't have time for this shit.
ตรงนี้มันแตกนะเพื่อนมาเล่นไม่ได้นะตรงนี้อ่ะ เมื่อวานหนู stream แทนพี่ stream แทนพี่ด้วยเหรอ น้องกิฟชวนพี่ไปกินเหล้าอีกแล้วเนี่ย น้องแก้ว ก็ว่าหายไปไหนอ่ะ คือเมื่อวานซืนอ่ะ เมา อืม ส่วนเมื่อวานอ่ะ ก็เมาเหมือนกันแต่ว่าคนละวันกัน <laughs> ไม่ใช่ใช่เมื่อวานไม่ได้เมาแต่ว่าเมื่อวานขี้เกียจ <laughs> เฮียวะเมื่อวานซืนอ่ะเมาเออส่วนเมื่อวานอ่ะก็คือเมาเหมือนกันแต่แค่คนละวันไม่ใช่ใช่พูดเล่นเออเมื่อวานซืนเมาเมื่อวานก็คือ เมื่อวานคือขี้เกียจเออ สัตว์เกรียนชิบหายคำตอบ มั่วมั่วมั่วละอันนี้มั่วละอันนี้มั่วละ เมาน่าจะคนละวันไม่เมาไม่เมาไม่เมาเมื่อวานไม่ได้เมื่อวานขี้เกียจเฉย เน้นเน้น อันละสามพันห้าเก็บก่อนเลยแค่นั้น มา เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ใครแย่งกูเก็บอะมานี่ดิ
Don't be a drag.
โอ้ไม่ทัน
You're mine!
เราไปเก็บโทเทมก่อน คนเราก็ต้องพักบ้างถูกพูดดีมีเหตุผล แต่ช่วงนี้เริ่มมาพักเยอะละเริ่มจะพักเยอะละช่วงนี้ พูดดีมีเหตุผล สามพันห้า โดนกูอีกสามพันห้า สามพันห้าเน้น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  เอา
You're mine, asshole!
<laughs> มอบปะเออมอบ มันต้องมอบแหละช็อตเนี้ยกูพังไม้แล้วมึงทำยังไงอะ <laughs> ไม่มอบก็ไม่ได้นะ
Heidi ho, assholes!
กินเหล้าเบียร์ใครเขาพากัน ถ้าเกิดปั๊มเงินได้ก็จะไปกินอยู่ มึงทำอะไรโทเทมเอ่อเก็บแต้มไงมันจะเหมือนแบบโทเทมให้เก็บแต้มอ่ะไอ้แท็ก โห โอ้ ดูแต้มดิ โอ้ เชี่ย เกือบสี่แสน ไอ้เหี้ย เฮียขาดอีกห้าร้อยไอ้หูไทยนั่นไม่แย่งผมเก็บโอ้โหถ้าผมได้เก็บคนเดียวหมดเกือบสี่แสนเกมเดียว เชี่ย